พนมรุ้งเนี่ยเราจะสร้างนะครับเข้าหาจุดศูนย์กลาง ก็คือถ้าท่านเห็นด้านนู้นเราจะเรียกว่าทางดำเนินนะครับเนาะ จะเป็นการสร้างพุ่งเข้ามาที่ตรงนี้แล้วจุดศูนย์กลางของปราสาทพนมรุ้งคืออะไรครับมีใครทราบไหม ที่นี่จุดศูนย์กลางคืออะไรคือศิวลึงศิวลึงเพราะงั้นที่นี่สร้างขึ้นเพื่อถวายใครครับ
ชีวะ
ถูกต้องครับผมเพราะถ้าเกิดเป็นพระพุทธรูปเหรอครับ สร้างในศาสนาอะไร
พุทธ
ถูกต้องอันนี้คล้ายๆกันถ้าอย่างที่ปราสาทพิมายนะครับเนาะตัวศูนย์กลางของปราสาทพิมายจะเป็นพระนาคปกอันนั้นคือพุทธมหายาน แต่ของพนมรุ้งเนี่ยเป็นศิวลึงนะครับเนาะแล้วก็บอกเลยรู้ได้เลยว่าที่เนี่ยสร้างขึ้นถวายพระศิวะแน่นอน 100% 1000%ใครจะมาเถียงฉันอยากจะเถียงฉันมันมีประจักษ์อยู่ประมาณนี้ครับ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปเดินชมด้านหน้ากันดีกว่าครับเข้าไปด้านหน้าเลยดีกว่าไปชมความสวยงามของภาพสลักต่างๆ แล้วก็ประวัติต่างๆดีกว่าครับ เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนเลยครับผม
โอเค ไปครับไป
อาจจะเสียงเบ้าเลยครับผมไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มาวันนี้อุปกรณ์ขาดแคลน
อืม
วันนี้
ขาดแคลนเอาโหวตหรือพินแทนก็ได้นะครับ
รับกัน อุปกรณ์ก็เลยอุปกรณ์ขาดแคลนนิดหน่อย
อุปกรณ์ขาดแคลน
ขอนแก่นมีแคนเอาแคนมาให้น้องหน่อยนะ
เดี๋ยวเป่าเซิร์งเลยครับตรงนี้ ด้านนี้นะครับผมจะเห็นว่าเป็น ภาพสลักแต่ก็จะมีอันนี้กันอยู่นะครับ เพราะว่าภาพสลักเนี้ยเพิ่งจะถูกกันเมื่อไม่นานมานี้เอง เราปล่อยให้มันภาพเลือนมากแต่ถ้าท่านจะเห็นนะครับว่าจะมีเหมือน ถูกต้องครับเป็นกลีบบัวเราเรียกว่าเนี่ยครับเป็นกลีบบัวนะครับ มันจะอาจจะเลือนหน่อยนะครับผม อันนี้เราเรียกว่าภาพสลักบัว8กลีบ ก็เป็นตัวแทนเทพ8ทิศของศาสนาฮินดู หรือว่าเป็นเรื่องของความโชคดีเรื่องของอะไรประมาณนี้ครับ เพราะงั้นเนี่ยปราสาทไหนที่สร้างในศาสนาฮินดูเนี่ยส่วนใหญ่จะมีบัว8กลีบหมดเลย ปราสาทเมืองต่ำก็มีนะครับผมที่นี่ก็มี นอกจากนี้ที่เนี่ยเรายังพบเป็นภาพสลักบัว8กลีบครับผมลงในแผ่นทองด้วย แผ่นทองแบบแผ่นบางๆเอาไว้ วางฤกษ์ปราสาทนะครับเอาไว้แบบก่อนเราจะสร้างปราสาทนะครับเนาะเราต้องมีการวางฤกษ์เราเจอแผ่นทองตอนนั้นน่ะ ทำไว้ก่อนแล้วก็ขุดฝังไว้ก่อนวางสร้างปราสาทขึ้นมา คราวนี้ด้านหน้าที่ท่านเห็นจะมีส่วนประกอบหลักๆ ที่เห็นคือ2อันก็คือด้านบนนะครับผมเราเรียกว่า หน้าบัน หน้าบันเนี่ยถ้าเห็นว่ามีรูปเป็นเหมือนฤาษี
อืม
รูปเนี้ครับมันสามารถตีความได้สองแบบ บางท่านก็บอกว่า
พี่น้องฤาษี
อันนี้คือ พระศิวะในปาง ฤาษีมหาโยคี ท่านอวตารมาเป็นฤาษีมหาโยคีครับผม อีก ข้อสันนิษฐานหนึ่งก็มองว่าเนี่ยเป็นพระสลักของนเรนทราทิต ที่เป็นผู้สร้างปราสาทพนมรุ้งแห่งนี้ เพราะว่าท่านนเรนทราทิตเนี่ยท่านก็ถูกคนในพื้นที่บริเวณนี้ครับ หรือว่าข้าราชบริพารเนี่ยนับถือท่านเนี่ยเปรียบเสมือนพระศิวะเลย เพราะว่าท่านมาสร้างที่นี่แล้วก็ท่านบวชเป็นนักพรตด้วย เพราะงั้นคนที่นี่ก็เลยนับถือท่านเป็นพระศิวะ เพราะงั้นเราไม่เคยพบฤาษีแบบนี้ครับพระศิวะทรงแบบนี้ที่ไหนเลย เราก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นนเรนทราทิตหรือเปล่าประมาณนี้ครับ แต่ก็สามารถตีความได้สองแบบ พระศิวะก็ได้นเรนทราทิตก็ได้ครับผมขอโทษ ส่วนด้านนี้เราลงมาเราเรียกว่าทับหลัง เป็นทับหลังครับทับหลัง
อืม
อันนี้เป็นทับหลังพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณครับผม ก็คือหันมาทางทิศตะวันออกนะครับเนาะเป็นด้านหน้า
โอ้เนี่ยพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ
แล้วที่พนมรุ้งมีทับหลังอะไรที่เป็นโด่งดัง
ทับหลังนารายณ์
อยู่ตรงไหนครับมีใครทราบไหมอยู่ตรงไหน
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
อยู่นี่แล้ว มาครับผมพาไปชมดีกว่าพาไปชมทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์เข้ามาด้านในเลยครับผม
ไปทับหลังนารายณ์ เอาอะไรนะ
เอาไมเคิลแจ็คสันขึ้นไป
เอาไมเคิลแจ็คสันคืนไป
ต้องครับ
เอา
เดินลงมาครับเดินลงมานะครับ
แม่จำได้รุ่นสมัยแม่
ใช่ครับประมาณปี2530กว่าแล้วก็เพลงดังมากเลยก่อน
รุ่น60 ปีผ่านมาแล้ว
ยังขาวอยู่เลยครับ
เอาไมเคิลแจ็คสันคืนไป
ว้าว
นี่ครับเราเจอแล้ว
นารายณ์บรรทมสิน
ถูกต้องครับผม ถ้าให้ผม
แม่ตอบคำถามได้ยังไม่ได้ถามเลย
แนะนำมุมถ่ายรูปนะครับเนาะเดี๋ยวหลังจากนี้จะถ่ายรูปก็คือ มีช่างภาพอยู่ข้างล่างนะครับเนาะแล้วก็เราก็ยืนตรงนี้ให้ถ่ายขึ้นมาเราจะติดได้ทั้งนาราผมเป็นทั้งข้างบนเลยจะสวยมากมุมนี้ช่างภาพอยู่ด้านล่างถ่ายขึ้นมา เดี๋ยวให้ชมความสวยงามก่อนอันนี้คือเราเรียกว่า ทับหลังนารายณ์บรรทมสินนะครับเดี๋ยวขยับเข้ามาก่อนก็ได้ครับให้ข้างหลังเข้ามาบ้างข้างหลัง
นี่ครับทับหลังนารายณ์
เดี๋ยวจะเข้ามาได้ข้างหลังเข้ามาได้เลย
บรรทมสินสวยมากครับคุณผู้ชม
ข้างหลังเข้ามาได้ชมกันเนาะให้ทั่วถึงเนาะ อันนี้หลายท่านอาจจะสงสัยว่าสรุปว่ามันมีเรื่องนึงนะครับที่เป็นข่าวมาพักหนึ่งนะครับว่าสรุปว่า
เออ
ของจริงของปลอม
เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวนั่งบนรถนะครับ ว่าเป็นของจริงหรือของปลอมให้ทุกท่านลอง ให้ความคิดเห็นมาก่อนว่าคิดว่าจริงหรือปลอมครับ
จริงครับจริง
จริงๆแล้วมันมีการตรวจพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์เรียบร้อยแล้วเมื่อประมาณสัก10
ครับ ครับ
ปีมาแล้วนะครับว่าสรุปก็คือเป็นของจริงด้วยเราตรวจสอบแล้วแต่ว่า ท่านหลายท่านก็สังเกตว่าอ้าวถ้าของจริงทำไมมันบางจังล่ะทำไมทับหลังที่อื่นที่เราเห็นอย่างอันนี้ก็ได้ครับทำไมมันเป็นหินหนาเลยล่ะเห็นไหมเป็นหินหนามากหินทรายหนามาก
ปูนหมดปูนหมด อ๋
แต่ทำไมอันนี้ไม่มีปูนข้างหลังล่ะใหม่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็คือต้องอธิบายก่อนว่าในสมัยที่เขาหายไปนะครับอย่างทับหลังนี้หายไปช่วงสงครามเวียดนามก็คือ
อ
ใช่ใช่
2503 08 ช่วงที่เขาขนย้ายตอนหายเนี่ยก็คือ
แตกชำรุด
ขโมยเนี่ยต้องสลักเอาเฉพาะผ้าสลักออกไปเพราะเอาเฉพาะผ้าสลัก
อ๋อ
แน่นอนแน่นอน
มันหนักมันยกไม่ได้
ใช่ครับถูกต้องมันหนักเกินต้อง
แน่นอน
ครับ
เอาเฉพาะผ้าสลักออกไปเพื่อจะได้ขนส่งง่าย
อ๋อ อ๋อ
ขนออกนอกประเทศง่ายขายง่าย
เขาถากเอาแต่ด้านหน้า
ถูกต้องครับถูกต้องคราวนี้มันก็เลยกลายเป็นอย่างเงี้ยแหละครับ
อะไรคือถากครับ
ผ่า
ใช่มันก็เลย
ถากเอา
ถาก
ใช่ถากเอาแค่
ถาก
อ๋อ
ข้างหน้าสลักเอาแค่ข้างหน้าออกเอาแค่หน้าออก
ถากถาก
เซาะ
ซ้อ
เซาะ
เซาะเซาะ
ซ้อเอาแค่ข้างหน้าออก ก็เลยได้ประมาณนี้ครับแล้วเราไปทวงคืนมาประมาณช่วง เราเห็นนะครับประมาณ 2508 เนี่ยเราก็รู้แล้วว่ามันหายไปเราก็เริ่มการทวงคืนแล้ว
อืม
แล้วไปเจอเนี่ยที่อเมริกา ท่านหม่อมท่านศาสตราจารย์หม่อมท่านวัฒนดิตท่านก็ คอยเขียนจดหมายถึงกรมศิลป์เขียนจดหมายถึงรัฐบาลให้ช่วยกันทวงคืนจนสุดท้ายเนี่ยกว่าจะได้คืนมาจริงๆอ่ะคือ 2531 นะ
สุภัทรดิตดิษกุล
ครับผมยาวนานมากๆกว่าจะได้คืนมาใช้เวลายาวนานมากแต่ว่า ท่านเห็นว่ามันแยกเป็นสองฝั่งนะครับเนาะมีฝั่งขวากับฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายเนี่ยที่เป็นรูปนารายณ์นอนบนตัวนาคเนี่ยเราเจอที่อเมริกาเลยไปเจอที่อเมริกา แต่ฝั่งขวานะครับผมที่เป็นรูป
อืม
มีรูปลิงอุ้มลูกมีรูปนกหัสดีลิงอะไรเงี้ยอันเนี้ยเราไปเจอที่ ประตูน้ำเป็นร้านขายของเก่า
บื้
ใช่ครับเราเจอในไทย แต่ว่าราคาตอนนั้นก็คือ 10 ล้านบาท
โอ้โห
ในปี 2508 นะครับ 10 ล้านบาท ถือว่าราคาเราก็เอากลับมาจนได้อาจจะได้เอากลับคืนมาจนได้ แต่ว่าทุกวันนี้ครับต้องบอกว่าทุกวันนี้กระบวนการทวงคืนของต่างๆ ทางอเมริกาหรือว่าอะไรเงี้ยครับมันเริ่มจะง่ายขึ้นเพราะว่าทางอเมริกาเนี่ยเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเนาะเขาก็มีคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินแผ่นดินของเขาอยู่ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดอะไรที่เขาเห็นว่ามันมีการนำเข้ามาโดยผิดกฎหมายเนี่ยเขาจะอายัดไว้ อย่างล่าสุดนะครับเนาะทับหลังหนองหงเขาโล้น อย่างเนี้ยเราก็ได้คืนมาค่อนข้างจะ ง่ายกว่าแต่ก่อนเยอะเลย คือใช้เวลาแค่ประมาณปี 2 ปีในการทวงคืนแล้วก็ได้คืนมาเลย เพราะว่าเขามีคณะกรรมการคอยอายัดของไว้นานแล้ว รอแค่ว่าเราเอาหลักฐานไปยื่นว่าอันเนี้ยของเรา100%ครับผม เดี๋ยว เรามาชมทางด้านนี้ดีกว่าครับ พาไปชมวัวที่จะได้เห็นวัวใกล้ๆครับผม
จ้ะ โอ้คุณผู้ชมสวยมาก
ด้านนี้ตั้งกล้องอยู่ด้านล่างแล้วก็ถ่ายขึ้นมา
สวยงามเนาะ
ครับคุณหมอ
อืม
เกือบใส่ชุดลิซ่ามาแล้วเนี่ย
<laughs> ตาม ลิซ่ามาจริงๆครับ มาดูอะไรนะปราสาท หินพนมรุ้งครับคุณผู้ชม ก็ มาดูกันนะครับมาเรื่องราวของความ Amazing นะครับ ก็เป็น ซากเนาะเป็น โบราณ ผมก็เพิ่ง น่าจะมาประมาณ2 ครั้งครับตรงนี้ สวยงามมากๆ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมนะครับกับ EP นี้ครับปราสาท หินพนมรุ้ง ครับ สวัสดีครับ